พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะเอ่อ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าใครกำลังจะเข้ามาจีบคุณนะคะ ซึ่งจะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆนะคะ เลือกทั้งหมดสองกองนะคะ ก็เลือกจากโบแล้วกันเนาะเพราะว่าอ่ะ เป็น choice นะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ โบสีโอรสนะคะ แล้วก็กองที่สองโบสีเทานะคะ เลือกโบที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดมากที่สุดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันนะคะ อ่ะ แล้วน่าจะเลือกได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกโบอันนี้นะคะ กองที่หนึ่ง ใครกำลังจะเข้ามาจีบคุณ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ ใครนะคะอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ ด้วยการกดสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะคะ ส่วนใครนะคะอยากร่วมบุญนะคะ ตอนนี้จะมีบุญร่วมสร้างพระนะคะ ก็ทักมาทางไลน์ได้หรือจะดูที่โพสต์ก็ได้นะนุ่นโพสต์ไว้แล้ว กับสมทบทุนอาหารนะคะ เอ่อเลี้ยงเด็กกำพร้าเนาะที่ลพบุรี ซึ่งก็ได้ยอดมา จำนวนหนึ่งแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวทางไลน์ได้นะคะ ตอนนี้จัดโปรเดือนมีนาอยู่นะ รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะนำไปทำบุญเช่นกันนะคะ เนื่องจากวันเดือนนี้เป็นเดือนเกิดนุ่นด้วยเนาะ ก็เอ่อสำหรับใครที่สมัครสมาชิกอะค่ะ ปกติ ห้าสิบ บาทเนาะ สมัครทาง YouTube นะคะอ่ะห้าสิบ บาทจะได้ดูดวงฟรี ห้าคำถามเนาะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ใครสมัครแล้วดูได้หกคำถามนะ แปดสิบ บาทนะคะ ดูดวงฟรีปกติ เก้าคำถามนะคะ เดือนนี้ได้ สิบคำถามนะคะ หนึ่งร้อย บาทปกติดูดวงฟรี สิบสองคำถาม เดือนนี้ดูได้ สิบห้าคำถามนะคะ ส่วนใครที่อ่ะอยากดูดวงส่วนตัวดูก็จะมีจัดโปรนะคะ แชทหนึ่งคำถามเนี่ย เริ่มต้นแค่ สามสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ พูดเยอะแล้วนะคะ ใครจะเข้ามาจีบคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ Lover แสดงว่าเป็นคนที่คุณชอบชอบมองมอง หรือเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกกันอยู่นะคะ หนึ่งเหรียญ เป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ The Fool สนุกสนาน อาจจะเป็นคนใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ มีสองพลังงานนะคะ หรืออาจจะเป็นคนสองคนก็ได้ หกเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่ใจบุญนะคะ ใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ชอบดูแล ชอบ take care นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เอ่อควีนถือถ้วย เป็นคนอารมณ์แปรปรวนนะคะ แต่เป็นคนจิตใจดีนะ หกดาบอาจจะเป็นคนที่เคยห่างกับคุณไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ Emperor อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นชาวเออเป็นคนอายุมากกว่า หรือเป็นชาวราศีเมษได้เหมือนกัน และคิงถือเหรียญนิ่งๆเงียบๆนะคะ เก็บอาการไม่ค่อยแสดงออก ประมาณว่ารักนะ แต่ไม่แสดงออกนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะ เอ่ออยู่ในชีวิตของคุณแล้ว หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆ เรารู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณอะไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณมีเสน่ห์มากๆช่วงนี้ ด้วยความที่ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกมีความสุข สนุกสนานนะคะ แล้วก็รู้สึกมั่นคงในชีวิต หรือเห็นคุณค่าของตัวเอง ตอนนี้ค่ะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีความประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องเหมือนชีวิตดีขึ้นพลิกผันจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งเนาะ มันทำให้ คนที่เห็นคุณนะคะเขาก็จะมีความสุขตามไปด้วย เราเห็นถึงพลังงานสองลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะคะกับเป็นคนที่มีความสนุกสนานจะเข้ามาจีบคุณจะเป็นสองขั้วเลยนะ คนหนึ่งอาจจะอีโก้หน่อยปากแข็งหน่อยนะคะอีกคนนึงจะดูสนุกสนานหน่อยเพอเผลออาจจะมีมากกว่าสองคนด้วยซ้ำนะคะ เอ่อบางทีเขาอาจจะแอบชอบคุณมานานแล้วก็ได้นะคะเราเห็นพลังงานแบบนั้นหรือเป็นพลังงานของคนเก่าๆห่างกันไปนะคะทะเลาะกันงอนกันเลิกกันนะคะเขาอาจจะรู้สึกคิดถึงแล้วมีการกลับมามันมีพลังงานของการกลับมานะคะหรือการมาเริ่มต้นกันใหม่ หรือถ้าใครแอบชอบคุณอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นจังหวะที่ดีนะคะที่เขารู้สึกว่าจะต้องบอกคุณละ จะต้องบอกคุณแล้วไม่อยากเก็บแล้วนะคะเนี่ยเขาจะมาส่งมอบความรักนะคะความคิดถึงความเข้าใจและความมั่นคงให้กับคุณอย่างที่บอกว่ามันถึงเวลาแล้วอะค่ะที่เขาจะ ต้องแสดงความรู้สึกเพราะว่าไม่สามารถที่จะเก็บได้แล้วนะคะเรามาดูธาตุราศีของเขาคนนั้นกัน กระเด็นออกมาเลยคือราศีมังกร ราศีธนู ราศีกรกฎ และราศีกุมค่ะ เราก็มีราศีเมถุนนะคะมีราศีเมษด้วยนะคะจากที่นุ่นเห็นในไพ่นะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรกันบ้างนะคะ ตัวอักษรจะมีฮอนคูกนะคะตัว D มีเลขสามด้วยนะคะมีตัว X มีตัว J มีเลขสองมีตัว O นะคะมีตัว A และมีเลขห้าค่ะ วันพฤหัสวันศุกร์วันจันทร์นะคะพฤหัสศุกร์จันทร์เสาร์ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมท้าจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกโบสีเทาใครจะเข้ามาจีบคุณคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นท้าจองคิวดูดวงส่วนตัวนะซึ่งตอนนี้จัดโปรนะคะแบบแชทอยู่เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดนุ่นนะคะเราจะเริ่มต้น เอ่อการดูดวงนะคะ สามสิบสาม บาทสำหรับหนึ่งคำถาม หรือใครอยากนะคะสมัครสมาชิกนะคะ สมัครทาง YouTube นะ ห้าสิบ บาทเนี่ยค่ะ เดือนนี้นะ เฉพาะเดือนนี้คุณจะได้ดูดวงฟรีหกคำถาม แปดสิบ บาทคุณจะได้ดูดวงฟรีสิบคำถามนะคะ ปกติเก้าคำถามนะ แล้วก็หนึ่งร้อยบาทคุณจะได้ดูดวงฟรีสิบห้าคำถามย้ำนะคะ เฉพาะเดือนนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ใครอยากร่วมทำบุญนะคะ สร้างพระนะคะ ก็ไปดูที่โพสต์หรือว่าทักไปทางไลน์ก็ได้นะ Temperance ค่ะ ใครจะมาเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้ ใครจะเข้ามาจีบคุณคะ เก้าไม้เท้าค่ะ สามดาบ น่าจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกัน หรือคนที่เพิ่งอกหัก คนที่เคยเอ่อเลิกลากับคนรักนะคะ หนึ่งเหรียญ แต่ก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เรารู้สึกว่าคนเคยห่างกันไปหรือเปล่า น่าจะเป็นคนที่ทำงาน หรือคนที่เคยมีประเด็นปัญหา หรือคนคนนี้เพิ่งจะเลิกกับแฟน เพิ่งจะทะเลาะกับแฟน เพิ่งจะอกหัก เพิ่งจะเสียใจนะคะ มันเป็นพลังงานแบบนั้นได้ด้วย เด็กถือไม้เท้า อาจจะเป็นคนที่เขารอคอยคุณหรือคุณรอคอยเขา หรือเป็นคนที่มีความดื้อ มีเกณฑ์ที่จะเป็นเด็กนะคะ หรืออายุน้อยกว่าได้ด้วย สิบไม้เท้าอะ แปลว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี่ย เขากับคุณอาจจะเคยแบบเหนื่อยมากๆจนหยุดความสัมพันธ์ไป หรือที่ผ่านมาก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาในเรื่องของการงาน งานไม่ลงตัว ไม่มีเวลานะคะ ไม่ได้สนใจความรักนะคะ หรือเขากำลังเหนื่อยกับชีวิตมากๆนะคะ จนมาเจอคุณ คิงถือเหรียญ ปากแข็งปากหนักไม่แสดงออกแต่มั่นคงนะคะ เขาน่าจะชอบคุณมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ไม่ยอมพูด ไม่ยอมเจรจา อืม อาจจะเป็นคนคนเดียวหรือคนสองคนนะคะ เพราะว่าเราเห็นพลังงานของค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ก็มีเอ่อไพ่ของเด็ก เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาด้วย นั้นอ่าเราก็เลยขอแปลเป็นสองพลังงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรืออีกคนนึงอะค่ะ จะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ อีโก้เก่งไม่ค่อยแสดงออก ปากแข็งปากหนักเคยมีประเด็นกับคุณ เคยทะเลาะ เคยผิดหวัง หรือเขาเพิ่งอกหักมาแล้วมาเจอคุณ คุณให้แรงบันดาลใจเขาในหลายๆเรื่อง คุณทำให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยกันแล้วห่างกันไป ไม่ว่าจะได้คบหรือไม่ได้คบก็ตาม ณ ตอนนั้นนะคะ เขาอาจจะมีแฟนอยู่ หรือคุณอาจจะมีแฟนอยู่ก็เลยห่างกันไป หรือณตอนนั้นน่ะความรักอ่ะมันมีปัญหาเรื่องงาน มันมีปัญหาเรื่องเวลา มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ก็เลยยังไม่ได้เริ่มต้น หรือทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันยังไม่ได้ บางคนเลิกลา บางคนทะเลาะนะคะ หรือต่างคนต่างรอคอยจังหวะเวลารอคอยให้โอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง มันเป็นพลังงานแบบนั้น แต่เราก็ไม่รู้สึกว่าเขาจะจีบคุณยังไงเนาะ เพราะไพ่มันเป็นพลังงานของความนิ่ง จะจีบแบบนิ่งๆ หรือจะหาเรื่องงานมาคุยกับคุณ หรือจะเข้าเข้าหาคุณในแบบที่คุณแบบแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าคนคนนี้จีบอะเอาจริงนะ แทบจะแบบแทบจะไม่เห็นเลยว่ามันจะมีโมเมนต์อะไรอะ เอาไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ของความนิ่งมาก อืม อาจจะเป็นคนที่เคยนิ่งใส่คุณไปก็ได้นะ หรือคนเคยปฏิเสธคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขอดูไพ่ข้อความสักหนึ่งใบ ไม่อยากพูดอะไรตอนนี้ห่วงเลือดขึ้นหน้า อืม เขาห่วงคุณ เขาก็เลยทนไม่ไหว อาจจะต้องมามีการแสดงออก หรือสารภาพรักหรือจีบ เรารู้สึกว่าเขาไม่น่าจะสารภาพรักอะแต่มีการจีบแบบเนียนๆ เพราะไม่ไหวละ ห่วง หึง ทนไม่ได้นะคะ ที่มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์โดดเด่นก็ได้นะคะ ขอดูราศีหน่อย ราศีธนูค่ะ ราศีกรกฎค่ะ ราศีกุม และราศีมังกรค่ะ มีเลขสี่เกี่ยวข้องด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรของเขากันนะคะ มาดูตัวอักษรของเขากัน ตัว โอ ค่ะ ตัว Q ตัว C ตัว W หรือว่าตัว M นะคะ ตัว U ค่ะ คอควาย ตัว G ฐอฐาน เลขสี่ ตัว V และตัว P ค่ะ วันจันทร์วันวันจันทร์วันพฤหัสวันพุธวันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์วันอังคารนะคะ เออเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีราศีเพิ่มเติมไหม ไม่มีแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ มีราศีธนูนะคะ เพิ่มเข้ามา เออประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย